ยังอยู่กับนักแสดงสร้อยนาคีอย่างพระทองหรือผู้ชงในช่วงปัจจุบัน คืนนี้จะมาเต็มๆแล้วค่ะ เรื่องนี้บลิว วรพลผู้รับบทนี้ตั้งใจอย่างเต็มที่ หลายกระแสชื่นชมการแสดงของบลิวกันเยอะ และก็มีหลายคอมเมนต์ที่อยากให้บลิวดียิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับกระแสทุกอย่าง และในช่วงนี้บลิวก็กำลังฟิตหุ่นออกกำลังกาย ควบคุมอาหารอย่างตั้งใจ วอนแฟนๆรอชมการพัฒนาตัวเอง และเป็นกำลังใจให้เยอะๆ ในละครสร้อยนาคีค่ะ
ตั้งใจเข้าไปฟิตนงฟิตเนส
ฟิตเนสฟิตเนสเนี่ยวันวันก่อนจะไปกินข้าวแล้วไม่ไปผมไปฟิตเนส เออมีความตั้งใจไงปรับร่างกายด้วยแต่ก่อนคือผมเล่นแต่ว่า bodyweight อะไรเงี้ยแล้วก็ weight training เงี้ยแล้วพอพอเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็ค่อนข้างแบบว่าการหายใจอะไรมันยาก
สู้ๆ
ครับโอเคไปเจอกันผมเป็น long โควิดใช่ไหมคือหลังจากจากนั้นอ่ะแล้วมันทำให้ผมหายใจไม่ค่อยได้หายใจไม่ค่อยออกเงี้ยใช่ผมก็เลยต้องแบบไปวิ่งไปอะไรเปลี่ยนจากการตอนนี้ไม่ยก weight เลยวิ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยจริงๆช่วงนี้ทุกวันครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าวันไหนหนักวันไหนเบา ใช่อย่างวันนี้วันนี้หนักพรุ่งนี้ก็จะเบาอะไรเงี้ยตั้งไว้แบบว่าอยากจะลองสักสักห้าหกห้าหกโลอ่ะอยากจะลองดูอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากจะไม่ไม่เคยมาสายนี้แล้วพอมาปุ๊บมันรู้สึกเฮ้ยเหมือนร่างกายเราแข็งแรงอะไรเงี้ยคือมันไม่เจ็บมันไม่ค่อยปวดกล้ามเนื้อมันนอนหลับสบายนอนหลับง่ายอะไรเงี้ยครับยังไงก็ฝากนะครับอยากจะให้ลองดูการแสดงนะครับลองเปิดใจดูก่อนนะครับแล้วก็อยากจะให้คอยติดตามละครเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับสร้อยนาคีครับ
คืนนี้ผู้ชงและบุณิกาจะเจอกันแล้ว ความรักกำลัง spark อีกครั้ง รอชมละครสร้อยนาคีกันต่อคืนนี้ หลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.